สรุปวิธีการเลือกกระเบื้องปูพื้นบ้าน ข้อแรกใช้กระเบื้องปูพื้นเท่านั้น เรื่องนี้เคยพูดไปแล้วนะครับ ว่ากระเบื้องผนังมันจะลื่น แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรง เหมือนกระเบื้องพื้น เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเอาครับ ข้อ 2 เลือกกระเบื้องให้เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น พื้นห้องน้ำก็ต้องเลือกกระเบื้องผิวหยาบกันลื่น ส่วนกระเบื้องที่จอดรถ นอกจากจะกันลื่นแล้ว ก็ต้องเลือกแบบแข็งแรงที่สุดด้วย ข้อ 3 เลือกกระเบื้องให้เหมาะสมกับขนาดห้อง เช่น ห้องที่มีขนาดใหญ่ ก็ใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่ไปเลย ข้อ 4 เลือกความสวยงามให้เหมาะสมกับสไตล์บ้าน เช่น บ้านโทนขาวเข้ากับกระเบื้องลายไม้สีอ่อน และข้อสุดท้ายคือเลือกเกรดกระเบื้องตามพื้นที่ใช้งานจริง เช่น กระเบื้องคุณภาพสูง ราคาแพง เอาไปใช้ในห้องรับแขก ส่วนกระเบื้องราคาถูก เอาไปใช้ในห้องเก็บของ นึกถึงกระเบื้อง นึกถึง A Decor